ไปไหนนะ สวัสดีเช้านี้ครับพี่นิวโดน ได้รับคำสั่งจากคุณแม่ให้มาเก็บใบกะเพราครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ถ้าจะทำกับข้าวนะครับ ก็ลูกชายกับแม่ก็จะเป็นคนช่วยกันตอนนี้พา เดินเข้าครัวครับ ครัวหน้าบ้าน เก็บใบกะเพรานะครับก่อนที่จะถึงบริเวณหน้าบ้าน ต้นเงาะครับที่ได้ปลูกปีที่แล้ว เงาะของเราอันนี้ก็มะเขือ ผักเริ่มต้นจากทางเข้าเลยทีเดียวนะครับ มะเขือ ต่อไปใบกะเพราเราไปดูใบกะเพรากำลังเขียวๆเก็บเลยครับ นี่ด้านนี้ไงลูกนี่ เยอะแยะเลยนี่ นี่ใบกะเพรา ใบกะเพราเวลาเขาเก็บเขาจะเก็บยอดประมาณนี้ครับ เอาเก็บเลยพี่นิว เก็บประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ลูกนี่ เก็บไปครับช่วงนี้ต้นฤดูฝนครับแล้วมันก็ กำลังสวยงามครับผักเกือบทุกชนิดเลยครับ ใบกะเพราครับ หอมพันธุ์นี้เป็นพันธุ์แบบพื้นบ้านนะครับหอม นะครับใบก็คือมันสมบูรณ์ครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบใบใหญ่นะครับตามที่เห็น อันนี้คือผักสวนครัวบริเวณรอบๆนะครับที่ได้ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปแล้วก็หญ้าเริ่มรกแล้วยังไม่มีเวลามาจัดการเท่าไหร่ ตามที่เห็นครับ ส่วนลูกยอครับที่บอกว่ามันไม่เหลือใบตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ใบเริ่มที่จะขึ้นมานะครับเห็นไหมครับเขียวๆเริ่มขึ้นมาแล้ว ลูกนี้มันกินเกลี้ยงเลยครับแมงจีนูนนะครับประมาณนั้นนะครับ มองย้อนกลับไปด้านนี้ครับก็ยังคงมีมะเขือมีพริกนั่นนู่นนี่อยู่นะครับ ส่วนน้อยนาครับที่ได้ทิ้งเมล็ดไว้ตอนนี้ก็เริ่มเกิดแล้วครับมีลูกด้วยจะได้กินนะครับ ย้อนกลับมาด้านนี้ครับนี่มะละกอเราต้นนี้ 2-3 ปีแล้วนะครับ ประมาณนี้นี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆบริเวณหน้าบ้านครับ กับพืชผักสวนครัวที่เราได้ปลูกลงไปนะครับถ้าบ้านเสร็จนะครับถ้าบ้านเสร็จนะบ้านก็จะแบบเป็นบ้านสวนเลยถ้าเกิดว่าเราจะเก็บ พืชผักเราก็เดินมาหน้าบ้านเรานิดเดียวก็จะเห็นนี่ครับนี่คือความสุขที่เรียกว่ามันเป็นแบบ ผมก็ได้สร้างไว้ครับเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยๆมันก็จะแบบมองออกมาก็จะเห็นสิ่งที่เราได้ปลูกด้วยตัวเราเองนะครับไอ้ต้นเขียวๆที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นถั่วฟูครับกำลังขึ้น นะครับลูกชายก็มาเก็บเอาเก็บไปอีกพี่นิวเอาอีก พอแล้วบ่ลูก ทำไมเอาไปน้อยจังเลย เอาไปอีกเอาไปอีกเก็บอีกนิดนึง นี่ครับใบกำลังสวยๆเลย ใบกะเพราครับใบกะเพรา ถ้าในเมืองก็ซื้อกันก็5 บาท10 บาทเลยครับ และที่สำคัญที่สุดคือเราไม่รู้ว่ามัน ความปลอดภัยมีแค่ไหนแต่ตอนอย่างน้อยๆตรงนี้ก็คือเราปลูกเองเราก็จะรู้นะครับว่าเป็นยังไง ใบกะเพราครับใบกะเพราก็จะลดค่าใช้จ่ายได้ครับพื้นที่เล็กๆหน้าบ้านของเรา ก็ไม่ใช่เพียงแค่เราได้กินนะครับพี่ๆน้องๆคนไหนที่จะเก็บก็มาเก็บได้อะพอแล้วลูก ไป นี่ครับ สบายๆครับเห็นไหมครับเก็บผักแล้วก็เดินไปแต่ว่าตรงนี้คือ อยู่บ้านหลังนู้นก่อนนะครับทีแรกตรงนั้นผมว่าจะทำเป็นห้องเก็บของแล้วก็แบบที่พักชั่วคราวตอนที่ผมมาอยู่สวนใหม่ๆครับแต่ว่าคุณยายก็ มาอยู่ก็เลยต่อเติมให้เป็นบ้านพักชั่วคราวก่อนแต่พอ พี่ๆน้องๆมาแล้วมันรองรับไม่ได้ครับก็เลยขยับขยายกันหน่อยครับ เพื่อที่จะกลายมาเป็น บ้านที่จะรองรับคนอยู่ให้ได้ มากขึ้นและที่สำคัญที่สุดถ้าเด็กๆเขาโตขึ้นมาครับเขาก็ต้องมีบ้านที่มันเป็นสัดส่วนก็เลย คุยกับแฟนว่าอยากจะทำบ้านก็เลยมาเป็นอย่างนี้ เป็นบ้านสวนอย่างที่ได้เห็นนะครับโอเค นะครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ